ที่ดินใกล้ถนนแจ้งวัฒนะ เหมาะสร้างโครงการบ้านจัดสรร คอนโด อพาร์ตเมนต์ ที่ดินเปล่าพร้อมสิ่งปลูกสร้าง เนื้อที่ ห้า ไร่ ตั้งอยู่ในซอยเลี่ยงเมืองปากเกร็ด ยี่สิบสี่ ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทำเลใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีเลี่ยงเมืองปากเกร็ดค่ะ แปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับลงทุนสร้างโครงการบ้านจัดสรรค่ะ สร้างคอนโด สร้างอพาร์ตเมนต์ให้เช่า สร้างธุรกิจ สร้างออฟฟิศหรือสำนักงานขนาดใหญ่นะคะ ปัจจุบันนะคะทำธุรกิจสตูดิโอให้เช่าอยู่ค่ะ ที่ดินถมแล้วทั้งแปลงนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ หน้ากว้าง หกสิบ เมตร ลึก เจ็ดสิบ เมตร ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต สองเลนนะคะ กว้างประมาณ แปด เมตรค่ะ ทำเลอยู่ใกล้กับถนนแจ้งวัฒนะ และรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีเลี่ยงเมืองปากเกร็ด ห่างประมาณ หกร้อย เมตรค่ะ อยู่ห่างจากเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ระยะทางประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้กับบิ๊กซี โฮมโปร และตลาดสหกรณ์นะคะ ท่านใดสนใจแวะเข้าไปชมที่ดินได้ก่อนเลยค่ะ แปลงนี้อยู่ห่างจากเมืองทองธานีระยะทางประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตร ห่างจากศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะประมาณ หกจุดห้า กิโลเมตรค่ะ การเดินทางนะคะ เข้าออกสะดวกค่ะ เข้าจากฝั่งถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด ยี่สิบสี่ หรือเข้าจากเลี่ยงเมืองปากเกร็ด ยี่สิบสอง เลี่ยงเมืองปากเกร็ด ยี่สิบ เข้าออกได้หลายทางค่ะ แปลงนี้นะคะ เจ้าของตั้งขายราคาตารางวาละ หกหมื่น บาทค่ะ ท่านใดสนใจต่อรองราคา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการฝากขายที่ดินในโซนนี้ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรือ ศูนย์ หก สอง สี่ หก สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ